สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นช่วงหน้าหนาวก็มาเจออีกครั้งนะครับ กับช่องซ่อมซ่อมบายรุ่งเรืองนะครับ ในช่วงหน้าหนาวนี้นะครับ ในการซ่อมหรือว่าตรวจเช็คอุปกรณ์ที่สำคัญนะครับ หรือสิ่งอำนวยความสะดวกที่สำคัญตัวนี้ก็คือเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ วันนี้เราลองมาตรวจเช็คเครื่องทำน้ำอุ่นตัวหนึ่งที่เป็นปัญหาอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่เป็นปัญหามากในเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ คือไตรแอกนะครับ ตัวนี้ อุปกรณ์ดำๆตัวนี้ไตรแอกมีหน้าที่เป็นสวิตช์ ให้กับหรือว่าเป็นสะพานไฟนะครับ อัตโนมัติให้กับตัวหม้อต้มนะครับ อาศัยหลักการทำงานง่ายๆ คือมันจะมีขาอยู่ด้วยกันสามขานะครับ ตัวสีดำนี้ขาหนึ่งคือขา ที หนึ่ง นะครับ และขา ที สอง แล้วก็ขา G นะครับ นะ ขา ที หนึ่ง กับขา ที สอง ขานี้จะเป็นหน้าสะพานไฟหน้าสัมผัสนะครับ ส่วนขา G จะเป็นตัวขาเกตนะครับ ที่เอาไฟข้างนอกมาทิกเพื่อที่จะให้ สวิตช์เป็นหน้า contact นะครับ เป็นหน้าสะพานไฟตัวนี้ติดกันนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้หรือว่าเครื่องมือนะครับ เครื่องมือที่ใช้นะครับ ในการตรวจเช็คง่ายๆ มีอยู่ดังต่อไปนี้นะครับ มี มัลติมิเตอร์นะครับ มัลติมิเตอร์ให้เราตั้งย่านวัดที่ R คูณหนึ่งนะครับ แล้วก็มีสายไฟอีกหนึ่งเส้นนะครับ มาต่อเข้าที่สายขั้วสีแดงนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก่อนอื่นนะครับ วิธีการตรวจเช็คคร่าวๆก่อนที่จะทำการทิกขานะครับ ก็ขา G ที่หนึ่งนะครับ กับขา G นะครับ วัดแล้วจะมีความต้านทานนะครับ ส่วนขา ที หนึ่ง กับ ที สอง นะครับ จะไม่มีความต้านทานนะครับ แล้วก็ ที สอง กับ G จะไม่มีความต้านทานนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราหาสายไฟมาหนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็ต่อเข้าไปให้เรียบร้อย แล้วเอาไป ใส่กับขา ที สอง นะครับ ส่วนสายสีดำก็ใส่ที่ขา ที หนึ่ง นะครับ มาดูวิธีการตรวจเช็คนะครับ ว่าทำงานได้จริงหรือไม่ หลังจากนั้นก็เอาสายไฟนะครับ ไปทิกที่ขาเกต อ่าพอทิกที่ขาเกตเสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่า contact ของหน้า ไทรแอกนะครับ ก็จะเป็นสะพานไฟต่อถึงกันนะครับ ก็จะคงสภาวะค้างไว้อย่างนี้ นะครับ เอาใหม่นะครับ ตรวจเช็คใหม่อีกรอบ นะครับ มาดูนะครับ สายสีแดงไว้ที่ขา ที สอง นะครับ ส่วนขาสีดำไว้ที่ ที หนึ่ง มีสายสีแดงเชื่อมต่อเข้ามา แล้วทำการทิกเพื่อแสดงการทำงาน พอทิกเสร็จแล้วนะครับ เข็มของมิเตอร์ก็จะชี้มีความต้านทานคือ ไฟสามารถผ่านนะครับ ไฟสามารถผ่านเข้าไปได้ นะครับ เข้าไปหม้อต้ม เข้าไปยังไงครับ ซึ่งสาย ที ที สองนะครับจะต่อกับเมนไฟ นะครับแล้วก็ผ่านเข้าไปอีกสายสีน้ำตาลนะครับผ่านเข้าไปยังหม้อต้ม ผ่านเข้าไปยังหม้อต้มออกจากหม้อต้มก็ครบวงจรนะครับส่วนสายเจดนะครับสายเกตหรือสาย G นะครับมาจากชุด control นะครับเพื่อเป็นสาย trig นะครับอันนี้คือต่อถูกต้องแล้วก็ ไตรแอคตัวนี้ นะครับหรือ ไทรแอกตัวนี้ใช้งานได้นะครับโอเคนะครับถ้า มีปัญหาเรื่องการตรวจเช็คสามารถสอบถามได้นะครับหรือรี reverse ย้อนกลับดูทางวิดีโอตัวนี้ได้นะครับ ถ้ามี เรื่องหรือว่าสงสัยปัญหาอะไรเขียนใต้คอมเมนต์ได้นะครับสอบถามได้นะครับก็ สำหรับ วันนี้นะครับนะก็มีสิ่งที่ดีๆมาแนะนำเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าใคร สนใจนะครับ กดชอบกดไลค์นะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับสับกระดิ่งไว้ใต้นะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้มาแนะนำกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ซ่อมๆบายรุ่งเรืองนะครับขออนุญาต ไปทำภารกิจต่อก่อนครับสวัสดีครับ